สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มผู้ติดตามใน TikTok นะคะ จะทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เพื่อนๆนะคะเข้า Google เข้า Google ค่ะ เปิดแท็บใหม่ได้เลย พิมพ์คำว่า kmmth นะคะ ตามนี้ได้เลยค่ะ อ่ามาเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ให้คลิกลิงก์แรกเลยค่ะ อ่าก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สามารถสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ไปที่สมัครสมาชิกค่ะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกของเว็บไซต์นี้นะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่มีชื่อผู้ใช้งานนะคะ ที่จะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราอยากตั้งเลยค่ะ อีเมลนะคะ สามารถเป็นอีเมลที่เมคขึ้นมาได้ค่ะ อย่างเช่น at gmail dot com at hotmail dot com แบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็รหัสผ่านค่ะ เมื่อทุกคนนะคะกรอกตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็สมัครสมาชิกใช้งานได้เลยค่ะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะคะ อ่ะเมื่อมาถึงนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย วันนี้นะคะเราจะมาปั๊มผู้ติดตาม TikTok นะคะ ก็ให้เลือกที่ TikTok ค่ะ เลือกบริเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยค่ะ อ่ะเมื่อทุกคนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ไป Copy ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะคะ นำลิงก์มาวางค่ะ จากนั้นให้เลือกปริมาณที่เราต้องการนะคะ เอาสักสองร้อยก็พอค่ะ อ่าค่าบริการก็อยู่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้ทุกคนนะคะกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ อ่าเมื่อเราได้ได้สั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะขึ้นมาเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากใช้บริการนะคะ แต่ไม่รู้วิธีการเติมเงินนะคะ เติมเงินตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ไปที่เติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก ช่องทางด้วยกันค่ะ ก็จะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ โอนเงินแนบสลิป True Money Wallet นะคะ อั่งเปา แล้วก็ Crypto Perfect Money นะคะ แต่ละช่องทางการโอนเงินจะไม่เหมือนกันนะคะ จะมีขั้นตอนวิธีการบอกอยู่แล้วนะคะ เราไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อของเราดีกว่าค่ะ อ่ะ ตอนนี้นะคะที่เราสั่งซื้อไปเมื่อกี้ก็อยู่ในระหว่างรอดำเนินการนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วหาบริการตรงหน้านั้นไม่เจอนะคะ ก็สามารถมาเลือกที่บริการทั้งหมดได้เลย ก็จะมีทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะคะ Twitter มีให้เลือกอย่างมากมายเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเลือกได้ใช่ไหมคะ ก็ให้มาทิกติ๊กตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เลือกบริการที่เราต้องการ จากนั้นกดดูตรงนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ เมื่อกดดูแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ สามารถสร้างคำสั่งซื้อตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะ เราจะมีทั้งหมดสองช่องทางด้วยกันในการติดต่อแอดมินนะคะ ก็จะมีทั้งตัวช่วยเหลือกับ ไลน์ นะคะ เดี๋ยวเรามาที่ตัวช่วยเหลือก่อน อ่ะ ตัวช่วยเหลือของเรานะคะ สามารถ ที่จะเอ่อแก้ไขปัญหาได้ในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการคำสั่งซื้อการชำระเงินนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆนะคะ เติมเงินแล้วเงินไม่เข้าหรือต้องการที่จะยกเลิกคำสั่งซื้อนั้นๆนะคะ ก็สามารถที่จะมากรอกตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ อีกนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไลน์ นะคะ อ่ะ ไลน์ นะคะ สามารถมาที่หน้าแรกก็ได้เลยนะคะ อ่ะ ก็จะเป็น สามารถ แอดไลน์ตามนี้ได้เลย หรือว่าจะไปสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะคะ เพียงแค่กดเข้าไปนะคะ ก็จะมี คิว อาร์ Code ให้ อ่ะ อุ๊ย ขออภัย อ่ะ ต่อไปมาที่การแนะนำเพื่อนนะคะ อยู่ไหนเอ่ย เอาอยู่นี่ อ่ะ การแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ใช้เว็บเว็บไซต์นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าก็แค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนๆของทุกคนนะคะ อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท ก็ต่อเมื่อเพื่อนมีการสมัครสมาชิก แล้วก็มีการเติมเงินเข้าสู่เว็บนะคะ ก็จะได้ อัตราค่าคอมมิชชั่นตรงนี้นะคะ อ่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ทางเว็บ kmm th นะคะ สามารถ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เอ่อ Google Play หรือ App Store นะคะ สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะคะ สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ หรือว่าแท็บเล็ตต่างๆนะคะ สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้ อ่ะ นี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ kmm นะคะ สามารถเข้ามาใช้งานบริการกันได้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะ มีบริการการใช้งานฟรีอยู่ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้ง เอ่อ ปั๊มยอดวิว TikTok นะคะ ปั๊มถูกใจ TikTok แล้วก็ปั๊มถูกใจ Instagram นะคะ สามารถเข้ามาใช้งานได้เลย ตอนนี้มีบริการฟรีอยู่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ที่เราเพิ่มผู้ติดตามของ TikTok ไปตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ กลับมาที่ TikTok เลยค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ สิบแปด นะคะ ให้รี ให้รีหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะ เมื่อเรารีแล้วนะคะ ยอดของผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ